อ่ะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่นะครับเข้ามานะฮะรับฟังแล้วก็รับชมนะครับนะ นะครับ เลขเด็ดแอดต่อในขณะนี้นะครับอ่ะ ก็จะมีนะครับแนวทางนะครับสูตรสองตัวล่างระยะสั้นนะครับสถิติหนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้า หก หกงวดด้วยกันนะครับนะ เป็นสูตรใหม่นะครับนะเป็นสูตรสองตัวล่างระยะสั้นนะครับนะ เอามาให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูพิจารณาหาเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน นะครับนะอ่ะบอกก่อนนะครับว่า คลิปวิดีโอนี้ครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับฟังก็รับชม ไม่มีใครรู้นะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรเนาะก็ฝากไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็จะมีสองข้อมูลนะครับมีสองตัวล่างแล้วก็สิบล่างคู่คี่นะครับตัวเดียวนะฮะให้สมาชิกทุกท่าน เอาไปดูฮะจะเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่พิจารณากันนะครับนะ นะครับจะมาตามนี้หรือเปล่าไม่มีใครรู้นะ เอามาเป็นแนวทางกันก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ สูตร วิธีคิดแล้วก็สถิตินะครับสิบล่างคู่คี่งวดแรกกันก่อนนะ อ่ะเริ่มกันที่สิบล่างคู่คี่นะครับ มาดูเลยฮะหลักสิบตัวเดียวนะครับเป็นเลขคี่คือเลขห้าผลได้ห้าสี่ ห้าสี่ นี่เป็นงวดแรก งวดที่สองนะครับเป็นเลขคี่ผลได้สามสองหลักสิบล่างเป็นเลข คี่นะครับ เลขสาม ถัดมาครับคำนวณได้สามเป็นเลขคี่นะครับผลได้สามหก ก็เป็นเลขคี่นะครับเลขสาม ถัดมาครับ คำนวณได้เลขแปดเป็นเลขคู่ครับผลได้แปดห้านะครับเลขแปดเป็นเลขคู่นะครับ ถัดมาครับ คำนวณได้ศูนย์ฮะผลได้ศูนย์หกฮะเป็นเลขคู่นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้แปดนะครับเป็นเลขคู่นะครับที่ผ่านมาฮะในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม วันที่หนึ่งนะครับ มิถุนายนนี้นะครับ <coughs> เป็นหวยสัญจรนะครับบึงกาฬนะ จังหวัดบึงกาฬนะครับก็เอาไปดูกันนะครับนะคู่ขี้อ่ะมาดูวิธีคิดนะครับสำหรับสัญจรในรอบนี้ นะครับวิธีใช้หลักแสนนะหลักพันแล้วก็หลักหน่วยล่างบวกเจ็ดของที่ฮะสองบวกหนึ่งได้สาม สามไปบวกเจ็ดนะครับได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะฮะ สิบล่างในรอบนี้เป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่ นะครับสมาชิกนะ เป็นเลขคี่นะครับ นะครับก็พิจารณากัน กลับมาหน้าแรกครับ ดังนั้นนะครับสิบล่าง ในรอบนี้เป็นเลขคี่นะครับ ได้เจ็ด ได้เจ็ดนะฮะมาที่หนึ่งนะ หก หกแปดนะครับให้สมาชิกพิจารณากันนะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับมาดูในฝั่งของ สองตัวล่างนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับสองตัวล่างสูตรระยะสั้นนะ อ่ะมาดูแรกงวดแรกฮะสูตรที่หนึ่งนะครับได้ห้ากับสองสูตรที่สองได้สี่นะครับเราจับคู่ชุดได้สองคู่ด้วยกันนะครับเป็น ห้าสี่และสองสี่นะครับ ผลที่ได้ครับ ห้าสี่ อันนี้จะเป็น งวดแรกนะครับ ทีนี้มาดูงวดที่สองครับ หลักสิบนะครับได้สามกับศูนย์นะฮะหลักหน่วยได้สองจับคู่ชุดเป็นนะครับ สามสองนะครับแล้วก็ ศูนย์สอง ผลที่ได้นะครับสามสอง เป็นงวดที่สองนะครับ ในงวดที่สามฮะ สูตรหนึ่งได้สามกับศูนย์สูตรสองได้หกฮะจับคู่ชุดได้นะครับ สามหก ศูนย์หก ผลที่ได้นะครับ สามหก เป็นงวดที่สาม นะครับมาดูในงวดที่สี่ฮะสูตรหนึ่งได้หนึ่งกับแปดสูตรสองได้ห้านะครับจับคู่ก็จะเป็นนะครับ หนึ่งแปดนะครับแล้วก็ แปดห้านะครับ ผลที่ได้นะครับแปดห้า เป็นงวดที่สี่ สี่งวดผ่านไปนะครับพิจารณากันเอานะครับนะเป็นสูตรใหม่ มาดูงวดที่ห้านะครับ สูตรหนึ่งได้สามกับศูนย์สูตรสองได้หกฮะจับคู่เป็นนะครับ สามหก แล้วก็ศูนย์หกนะฮะ มาที่ ศูนย์หกนะครับเป็นงวดที่หก อ่ะงวดที่ห้านะครับนะ ไม่ใช่งวดที่หกนะเป็นงวดที่ห้า ทีนี้มาดูในงวดที่หกครับ สูตรหนึ่งได้แปดกับห้าสูตรสองได้เจ็ดนะครับก็จับคู่ชุดได้ที่ แปดเจ็ดและก็ แปดห้าอ่ะ นะผลได้แปดเจ็ดนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมันก็จะได้ตามนี้นะครับนับสถิติหกรอบด้วยกันนะครับก็พิจารณา ก่อนนำข้อมูลไปใช้นะฮะสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะ พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีคิดนะครับ อยู่ตรงนี้ บวกเป็นตัวเลขเลยก็แล้วกันนะครับอย่าลืมเลขคงที่นะครับ
เนี่ย
มาดูเลขคงที่นะครับ สูตรที่หนึ่งได้หกสูตรสองก็หกนะครับเอามาบวกนะครับ ศูนย์ไปบวกแปดนะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหก สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง บวกเจ็ดคงที่ได้แปด นะครับ ทีนี้มาดู ในส่วนของสูตรที่สองนะครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้านะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่ไปบวกหนึ่งนะฮะสิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไปบวกหก นะครับยี่สิบห้าบวกหกเป็นสามสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับดังนั้นอ่ะ หลัก หน่วยล่างนะครับของเราเป็นเลขคี่ นะครับ หลักหน่วยนั้นเอ่อหลักสิบล่างมีเลขคู่กับเลขคี่นะครับทุกท่านนะ อ่ะมันก็จะไปชนอยู่กับสูตร หลักสิบล่างคู่คี่นะครับเลขหนึ่ง กลับไปที่หน้าแรกนะครับ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนะครับ เราได้ที่หนึ่งและ แปด สูตรที่สองนี้ได้หนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่างเนาะ ได้หนึ่ง จับคู่ครับเป็นนะครับ หนึ่งหนึ่งเลขเบิ้ลครับสลับสายเบิ้ลนะครับแล้วก็ แปดหนึ่งนะครับนะ ในงวดวันที่หนึ่งนะครับ ทับหก หกแปดนะครับอ่ะก็ฝากพิจารณานะครับว่ากันไปตามสูตรการคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะครับ ชอบคนนำไปใช้นะครับขัดใจก็เลื่อนผ่านๆฮะสำหรับในคลิปนี้ ฮะก่อนจากกันก็ฝากช่องด้วยกันแล้วกันฮะช่องสูตรหวยเอ่อช่อง เลขเด็ดแอดต่อนะครับนะทาง YouTube แล้วก็ฝากกด กระดิ่งนะฮะจะได้ฝากการแจ้งเตือนข้อมูลนะฮะ อ่ะ ถ้าว่างเอสจะเอาแนวทางลาวพัฒนามาให้ชมกันนะครับนะใครชอบก็พิมพ์หนึ่งมาแล้วกัน นะนะครับลาวพัฒนานะครับถ้าใครลุ้นลาวพัฒนาก็ พิมพ์หนึ่งมาก็แล้วกันเดี๋ยวเอสจะลงให้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขนมไทยที่สองตัวล่างนะครับเพื่อการบรรลุเที่ยวใต้สองคู่สี่คู่เอ่อสองคู่ด้วยกัน นำมาเป็นข้อมูลพิจารณานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ